สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรานะคะมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมได้จัดทำโครงการส่งเสริมสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว ไหว้พระอิ่มบุญ พาเที่ยวชุมชน ยนต์วิถี กินของดีเมืองนครปฐมนะคะ จุดประสงค์ของโครงการเราก็คือเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้เกิดกับชุมชนนะคะ วันนี้นะคะเราได้ไปสำรวจเส้นทางเส้นอำเภอนครชัยศรีนะคะ เส้นทางก็มีไป วัดศรีสะทอง วัดใหม่สุประดิษฐาราม ตลาดท่านา และดูบัวคาเฟ่ฟาร์มค่ะ
สถานที่แรกนะคะนั่นก็คือองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์กนะของจังหวัดนครปฐมเลยนะคะไม่ว่าใครจะผ่านไปผ่านมาหรือแม้กระทั่งพูดแค่ชื่อจังหวัดนครปฐมนะก็ต้องมาที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะนั่นก็เป็นที่แรกเลยนะคะสำหรับที่ที่2นะคะเราก็ได้เดินทางต่อมากันที่วัดศรีสะทองนั่นเองนะคะหรือว่ามีชื่อเดิมว่าวัดหัวทองนั่นเองนะคะเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็มีในเรื่องของความสำคัญนะที่เกี่ยวกับจังหวัดนครปฐมนะคะนอกจากนี้นะคะก็ เป็นสถานที่ที่มีในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะคะแล้วก็พระเกจิชื่อดังเลยนะคะของนครปฐมนะคะอย่างเช่นหลวงพ่อน้อยนวรัตน์นั่นเองนะคะถ้าพูดชื่อเนี่ยเรียกได้ว่าเซียนพระหลายๆคนก็ต้องรู้จักเป็นอย่างที่แน่นอนนะคะแล้วก็มากันที่สถานที่ที่3นะคะก็เป็นวัดเหมือนกันนะคะก็คือวัดใหม่สุประดิษฐารามนั่นเองนะคะหรือว่ามีชื่อเดิมว่าวัดใหม่ริมจวนนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งเหมือนกันค่ะที่มีประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็มีความสำคัญอย่างมากนะคะกับจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะแลนด์มาร์คภายในวัดอีกอย่างนะคะนั่นก็คือพระศิวลีนะคะที่คนที่ทำการค้าการขายหรือว่าเชื่อในเรื่องของดวงนะคะก็สามารถมาลงหน้าทองนะคะเสริมดวงต่างๆได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะต่อมานะคะนั่นก็คือสถานที่ที่4นะคะ สถานที่ที่4นั้นก็คือตลาดสดท่านานั่นเองนะคะตรงนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะคะเพราะว่าเป็นตลาดเก่าแก่นะคะที่อยู่คู่กับชาวนครชัยศรีมาอย่างช้านานนั่นเองนะคะมีเขาเรียกว่า ของค้าของขายที่ขายโดยคนในชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส้มโอพันธุ์นครชัยศรีนะคะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง
ตรงนี้เป็นตลาดท่านานะคะ เป็นตลาดเก่าค่ะ เป็นตลาดเก่าแก่ค่ะ ลูกค้าก็จะมาซื้อพวกผลไม้ส้มโอ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นของพื้นนี้เลยค่ะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นของนครชัยศรีเลยนะคะ ผลไม้ก็จะมาจากคลองจินดาสามพรานเนี่ยค่ะ ก็มีชมพู่มีฝรั่งไส้ขาวไส้แดงกิมจู พวกนี้ค่ะ
แล้วก็มากันที่ 4นะคะ นั่นก็คือดูบัวคาเฟ่คือสถานที่ที่เราอยู่กันในตอนนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับ ครอบครัวนะคะ ที่ต้องการพาบุตรหลานหรือว่าพาคนในครอบครัวนะคะ มาเที่ยวอย่างสถานที่แห่งนี้นะคะ ถึงแม้ชื่อจะบอกว่าเป็นคาเฟ่แต่ไม่ได้มีเพียงแค่คาเฟ่ค่ะ มีทั้งร้านอาหารแล้วก็ mini zoo นะคะ ก็คือมี mini zoo ก็คือมีสวนสัตว์นะคะ ขนาดเล็กนะคะ อยู่ภายในสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะบอกได้เลยนะว่ามาเส้นทางท่องเที่ยวนครชัยศรีเนี่ยไม่ได้มีแค่วัดอย่างเดียวนะคะ มีเรื่องของของฝากสนับสนุนท่องเที่ยวชุมชนนะคะ ยังไงก็ มาเที่ยวที่นครชัยศรีหรือว่านครปฐมนะคะ ช่วยกันสนับสนุนชุมชนของนครปฐมกันด้วยนะคะ